มีมีเบอร์สำหรับประสานกันเอางี้นะถ้าสะดวกนะสะดวก
มันจบไหมมันไม่จบหรอกชาวบ้านยังเดือดร้อนเยอะผมก็ว่างั้น
อืม ถ้าถ้าถ้ามีคนตายสักคนจากเรื่องนี้ปั๊บเนี่ยยิ่งคือ
ครับ
จะจะอยู่ไม่ได้หรอกถ้าเกิดเป็นลักษณะอย่างนี้ เพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยอ่ะณวันนี้นะ อ่ะตรงหน้าบันไดอ่ะมันจะมีทั้งซอหอมีทหารเข้าเวรเข้ายามอยู่ แล้วเขาจะพาขึ้น
ก็ไม่ว่าไม่ว่าหน่วยงานตรงไหนอะที่ที่เรารู้ว่า
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพาพี่เขา
มันจะ
อ่ามีอิทธิพลเป็นใคร
ก็คนในหมู่บ้านอะไร
นะ
คนในหมู่บ้าน
คุยบอกไปเลยก็ได้ค่ะ
อ่าส่วนกลางมา
ไม่ต้อง
แต่ว่าเหมือนกับอ่า ในในใน ในในในการทำ ทำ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 กิจการทองคำตั้งแต่ต้น
ปฏิบัติการ ตามล่าเครื่องสูบน้ำ
จับหน้าไม่เจอเป็นเศษไปแล้วมั้ง